สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราพบกันอีกแล้วนะคะ ใน Happy Hour Channel สบายสบายสไตล์ที่กิจง่ายวันนี้ก็มีเมนูเด็ดอีกแล้วค่ะ เมนูไข่แต่ไข่วันนี้เป็นไข่สุขภาพเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้กับมะละกอนี่นะคะ ไข่กับมะละกอนะคะ วันนี้เราจะใช้มะละกอหนึ่งลูกเลยที่เราหั่นออกมาครึ่งลูกครึ่งลูกนะคะ เราซอยนะคะ หรือไม่ใช้เครื่องขูดก็ได้หั่นฝอยก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือครึ่งลูกนะคะ ของอันนี้นะคะนี่ให้เห็นค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกอันนี้แล้วก็ซอยแบบนี้เหมือนกันขูดฝอยแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้ไข่ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ อันนี้เราจะเป็นเมนูที่แทนไข่ไชโป๊ปกติเราเป็นคนชอบทานไข่ไชโป๊นะคะ ทานกับข้าวต้มอร่อยมากเลย แล้ววันหนึ่งก็มีพี่คนหนึ่งเขาทำให้ทานแล้วรู้สึกถูกใจมาก ก็อยากจะมาฝากเพื่อนๆ เพราะว่าเราทานแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารสุขภาพคลีนด้วยนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ โดยที่บางคนอาจจะแพ้ของหมักดองพวกนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่ทดแทนได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงที่เราจะใช้เดี๋ยวบอกให้เพื่อนๆทราบก่อน เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่เราปรุงกันหน้าเตาเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้น้ำมันหอยนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกไทยครึ่งช้อนชา แล้วก็กระเทียมนะคะ 6 กลีบ แล้วก็ สับนะคะละเอียดนะคะหั่นฝอยหรือไม่ก็ตำก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเมนูไข่เจียวมะละกอค่ะ เดี๋ยวไปพบกันที่หน้าเตาค่ะ เตานะคะ ก็เร่งไฟเขาแรงนิดนึงระดับ 3 ก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ สัก 1 2 แค่นี้พอค่ะ ประมาณ2ครึ่ง นะคะ ก็ รอให้น้ำมันเขาร้อนสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ เอาละน่าจะพอได้นะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไป ก็เจียวแบบ เหลืองอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเข้มมาก เพราะว่าเขาจะได้เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เจียวพอหอมค่ะ อย่างนี้เลย ค่ะ นะคะ จากนั้น อันนี้ก็คือมะละกอที่เราได้ขูดไว้ตอนแรกมีครึ่งหนึ่งอันนี้เราก็ขูดหมดแล้วทั้งลูกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเยอะมาก แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เยอะยังไงก็ตามเดี๋ยวพอเราผัดไปนะคะเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะสลดเหรอคะสลด ค่ะเขาก็จะยุบตัวลงค่ะมะละกอเขาก็จะยุบตัวลง เมื่อกี้ได้บอกเพื่อนว่าไข่เจียวมะละกอขอแก้ข่าวนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ไข่เจียวมะละกอค่ะ เป็น <laughs> ไข่ มะละกอค่ะ ไข่ผัดมะละกอนะคะ ซึ่งเรามาแทนมะละกอเราเอามาแทนไชโป๊ค่ะนะคะแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะยุบตัวลง เดี๋ยวเราจะกลับเขาสักนิดนึงนะคะ นิดนึงพอดีกระทะเราค่ะ อาจจะ ใบกระทัดรัดนะคะ แต่ว่าเพื่อนอาจจะเห็นว่าคุณทำไมเยอะจัง อันนี้เราทานทั้งหมด4คนค่ะ ที่บ้านจะชอบกันทานกันมาก เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวขออนุญาตหยิบออกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือหมดค่ะ ไม่เหลือค่ะ ไม่เหลือ นะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า ส่วนตัวเองอะทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ แม่เห็นจับตะหลิวนะคะ แม่บอกออกไปเลยค่ะ ถ้าไม่สวย เดี๋ยวกับข้าวจะไม่อร่อยนะคะ แต่พอโตแล้วเราก็อยากทำค่ะ มีโอกาสเห็นแต่คุณแม่ทำแล้วก็เป็นผู้ชิมค่ะ เป็นผู้ชิมอย่างเดียวเท่านั้น นะคะ อาจจะดูเหมือนล้นๆนะคะ แต่เดี๋ยวสักพักนึงเขาจะยุบตัวลง นะคะ เริ่มแล้วเดี๋ยวเราเบาไฟนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะได้กลับ นะคะ มันก็หอมนะคะ ถ้าสมมติว่า กลิ่นสามารถผ่านไปได้นะคะ เพื่อนๆจะได้กลิ่นเลยค่ะ เพราะว่ากระเทียมที่เราเจียวไว้ เราก็พยายามกลับเขาขึ้นมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ฝาปิด เดี๋ยวขอคลุกให้ทั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ฝาปิดเขา โอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับนะคะ เพื่อนๆที่ทำกับข้าวไม่เป็น ก็เป็นพวกเดียวกันค่ะ เกิดจากการทำกับข้าวไม่เป็นเหมือนกัน แล้วเราก็ มาลองทำดู โอเค พอได้แล้ว เขาเริ่มยุบตัวแล้วนะคะ เริ่มยุบตัวแล้ว เดี๋ยวขอ นะคะ เราเปิดไฟอ่อนไว้ แล้วก็รอผักเขา สลบสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาดู นะคะ เราจะมาตีไข่ ช่วงที่รอผัก นี่ค่ะ เราจะใช้ไข่ทั้งหมด4ฟองอย่างที่บอกค่ะว่าที่บ้านมี4คนค่ะ ทานเก่งทุกคน ชอบทานทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องเยอะหน่อย บอกเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ ทานเท่าไหร่ทานได้เต็มที่เลย เพราะว่าความสุขอยู่ที่การได้ทานอาหารอร่อยทานได้อย่างเต็มที่ มันต้องอิ่มกายนะคะ มันก็จะสบายกายสบายใจ จากนั้นเราก็ตี ไม่ต้องตีให้ฟูมากนะคะ ตีแค่ไข่ก็พอแตกค่ะ นะคะแค่ไข่พอแตก จากไข่พอแตกนะคะ จากนั้นเราก็ซอสนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวเราใส่ในนี้สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ก่อนเลยแล้วก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ ในตรงนี้นะคะ อันนี้เราเตรียมไว้3ช้อนเราก็ใส่สักประมาณ ช้อนหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อให้เขามีรสชาติอยู่ในไข่ด้วย จากนั้นเราก็ตีเบาๆค่ะ ให้เขาคนเบาๆนะคะ ไม่ต้องให้ฟูมาก เรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผักกัน ดูมะละกอของเราค่ะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มสลดแล้ว เขาเริ่มยุบตัวแล้วค่ะ สำคัญคือต้องเบาไฟนะคะ เบาไฟนิดนึงล้นเลยค่ะ โอ้โห ก็ นะคะ ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำเยอะค่ะ แต่ว่าสมาชิกในบ้าน ชอบทานก็เลยเอ้า แล้วก็มะละกอเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพด้วย เพราะถ้าเรา ใช้โป๊นะคะ บางคนก็จะแพ้พวกของหมักดอง เราก็เลยเลี่ยง ก็ประหยัดดีค่ะมะละกอก็ถูกด้วยนะคะ จากนั้นเราเปิดไฟแรงได้เลยนะคะ เปิดไฟสักระดับ 3ให้เขาเข้าเนื้อกันอีกสักนิดนึง แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่เหลือที่เราเตรียมไว้ เราแบ่งใส่ในไข่ แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็ใส่ในมะละกอ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว ก็ที่บ้านไม่ค่อยชอบทานน้ำตาลนะคะ ก็จะไม่ค่อยเน้นน้ำตาล เดี๋ยวขอผัดก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าดูท่านะคะท่าอาจจะไม่สวยค่ะ แต่ว่ารับรองด้วยความอร่อย แน่นอน เราคลุกให้เขา ทั่วๆกันค่ะ เดี๋ยวขอยืมช้อนจากไข่สักนิดนึงนะคะ ส้อมจากไข่มาช่วยกันหน่อย ผัดให้เขาทั่วๆกลิ่นเริ่มหอมแล้ว เราจะต้องให้เขามีรสชาติทั้งในตัวเนื้อมะละกอ แล้วก็ ใน ไข่ด้วย เราถึงต้องแยกซอสปรุงในไข่ด้วย พอทั่วแล้วค่ะ จากนั้นเราก็แหวกตรงกลางสักนิดนึง เราก็เชฟเราเองค่ะ สูตรของเราเองค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเบาไฟนิดนึง นิดนึง เพราะว่าเราจะเติมน้ำมัน เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไป ก็เติมน้ำมันอีกสักนิดนึงนะคะสักประมาณครึ่งช้อนก็พอเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไป เพื่อนอาจจะเห็นว่าเยอะแต่ว่า รสชาติอร่อยนัวค่ะเดือดแล้วนะคะน้ำมันใส่ไข่ลงไปเลย อย่างนี้เลย โอ้ นะคะ อาจจะดูเหมือนแบบนั้นเราก็เหมือนกับผัดไข่อย่างเงี้ยค่ะ เราเปิดไฟแรงเลย ตอนนี้เปิดไฟแรงเลย เปิดไฟแรงเลยค่ะ อันนี้สูตรเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะเห็นอาจจะไม่เหมือนคนอื่น ก็แตกต่างค่ะ เป็นเรื่องปกติ <laughs> จากนั้นเราก็คลุกเลยค่ะ คลุกเลยเพราะเราเปิดไฟแรงแล้ว คลุกเขาเลย เพื่อนๆอาจจะนั่นนิดนึงเพราะว่ากระทะเราใบเล็กเราก็ต้องใช้วิธีการกลับค่อนข้างเยอะนิดนึงเดี๋ยวให้เขา สุกอีกนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็นะคะปรับไฟให้เขาอยู่ระดับ กลางกลางหรืออ่อนนิดนึงค่ะเราคั่วเหมือนกับคั่วค่ะผัดให้เขาแห้งนะคะให้ไข่สุกด้วยแล้วก็ไข่กับมะละกอให้เขาปนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะอย่างนี้ค่ะ นะคะ เห็นไหมคะมองไม่ออกเลยค่ะว่าเป็นมะละกอจากนั้นค่ะเราก็โรยพริกไทยได้เลยเพราะใกล้จะเสร็จแล้วใส่พริกไทยไปเลยค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะที่ว่าครึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็คลุก เปิดไฟแรงอีกรอบค่ะ แล้วเราก็คลุกไปทั่วๆเดี๋ยวเราจะดับไฟนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะปิดเลยเสร็จแล้วค่ะ ไข่ผัดไชโป๊นะคะแต่เราใช้มะละกอแทนเพราะฉะนั้นก็เป็นไข่ผัดมะละกอค่ะ หอมมากเลยควันกำลังขึ้นเดี๋ยวมาทานข้าวกันนะคะหลายๆคนอาจจะหิวแล้วอย่าลืมติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะคะได้ทุกวันเลยค่ะนะคะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยถ้าสมมติว่าน่าสนใจฝากแชร์เพื่อนด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ